หนึ่งในช่องทางการขับเคลื่อนเศรษฐกิจคือการเบิกจ่ายงบประมาณของภาครัฐ ทั้งรายจ่ายประจำและงบลงทุน และหากอยากให้เกิดความสำเร็จของการเบิกจ่ายเงินงบประมาณของหน่วยงาน จะต้องประเมินจากอัตราการเบิกจ่ายเงินงบประมาณ 2 ประเภท ทั้งการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายภาพรวม และการเบิกจ่ายงบประมาณรายจ่ายลงทุนที่จะต้องเป็นไปตามเป้าที่วางไว้ ซึ่งในช่วงนี้ถือว่าเข้าเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ 2565 จึงทำให้ภาครัฐโดยกระทรวงการคลัง ต้องเร่งรัดการเบิกจ่ายโดยเร็วที่สุด เพื่อกระตุ้นและขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้เดินหน้าต่อไปได้ โดยนางสาวกุลยาตันติเตมิตร อธิบดีกรมบัญชีกลางเปิดเผยสำนักข่าว INN ว่าการเบิกจ่ายภาครัฐในช่วง 11 เดือนที่ผ่านมาจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม 2565 ยังคงเบิกจ่ายได้เป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ ซึ่งในส่วนของเดือนกันยายนที่เป็นเดือนสุดท้ายคงจะต้องเร่งรัดการเบิกจ่าย โดยเฉพาะงบลงทุนของภาครัฐที่จะทยอยเข้ามาเพิ่มขึ้น ซึ่งการเบิกจ่ายผ่านทางกรมบัญชีกลางยังคงเร่งรัดการเบิกจ่ายในส่วนภูมิภาคต่างๆ ซึ่งได้รับความร่วมมือจากผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นอย่างดีโดยล่าสุดภาพรวมการเบิกจ่ายได้ทั้งหมดร้อยละ 87.36 งบรายจ่ายประจำเบิกจ่ายร้อยละ 93.9 งบลงทุนเบิกจ่ายร้อยละ 60.05 ซึ่งทั้งปีน่าจะเป็นไปตามเป้า โดยกลไกภาครัฐยังเป็นปัจจัยสำคัญในการสนับสนุนการเติบโตของเศรษฐกิจไทยอย่างไรก็ตามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังยังคงเน้นย้ำการเร่งรัดการเบิกจ่ายในช่วงเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณ เพื่อเป็นเครื่องยนต์หลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจจากเม็ดเงินการลงทุนจากภาครัฐ ซึ่งจากการเปิดเผยของอธิบดีกรมบัญชีกลางจะเห็นได้ว่าการเบิกจ่ายของภาครัฐยังคงเป็นไปตามเป้าหมายที่วางไว้ แต่ทั้งนี้เศรษฐกิจไทยจะเดินหน้าต่อไปได้ คงต้องใช้เครื่องยนต์หลายตัวในการขับเคลื่อน ที่นอกเหนือจากการเบิกจ่ายงบประมาณจากภาครัฐ ทางภาคการส่งออกการท่องเที่ยวและการจับจ่ายใช้สอยในประเทศ ซึ่งหากรวมทุกเครื่องยนต์เดินหน้าได้อย่างเต็มที่ เศรษฐกิจไทยในปีนี้คงขยายตัวได้มากกว่าร้อยละ 3 อย่างที่หลายสถาบันได้มีการประเมินเศรษฐกิจไทยไว้ในปีนี้